เปิดราคาแล้วครับสำหรับรถแบรนด์ Deepal ในเครือของฉางอันนำเข้าจากจีนมาทำตลาดก่อนนะครับ แบ่งเป็น สอง ตัวถัง คันข้างหลังสีขาวๆนี่ Fastback นะครับ deepal L ศูนย์ เจ็ด ราคา หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แล้วคันไกลๆเป็น เอส ยู วี นะครับ deepal S ศูนย์ เจ็ด ถูกแพงกว่ากัน เจ็ดหมื่น บาทครับ คันนั้น หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คนเยอะแบบนี้ครับ ขึ้นไปรีวิวลำบากแต่โชคดีครับ เราได้เจอรถก่อนที่จะมาเข้างาน Motor Expo วันนี้นะครับ ผมไปทำรีวิวมาแล้ว รายละเอียดของ อี วี สอง รุ่นนี้เป็นยังไงไปติดตามกันครับ
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับรถยนต์ฉางอันกันก่อนนะครับ ชัดเจนแล้วว่าการทำตลาดในไทยเนี่ยจะใช้ชื่อว่าแบรนด์ Deepal Deepal นี่ก็เป็นแบรนด์ใหม่นะครับ หรือคันที่เราอยู่เนี่ยครับ deepal L ศูนย์ เจ็ด นะครับ เปิดตัวประกาศราคาขายในงาน Motor Expo แน่นอนพร้อมรับจอง แล้วก็ส่งมอบได้ทันทีภายในเดือนธันวาคม คันนี้มีความน่าสนใจมากนะครับสำหรับตัว deepal L ศูนย์ เจ็ด เป็นรถที่พัฒนาบนแพลตฟอร์มของฉางอันนะครับ อี พี เอ หนึ่ง อย่างที่ผมบอกนะครับรองรับขุมพลังหลากหลายมากนะครับ คันนี้เป็น อี วี นำเข้ามาเปิดตัวในไทยนะครับ ใช้มอเตอร์ตัวเดียวขับเคลื่อนล้อหลังครับกำลัง สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ชุดแพ็คแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ใช้ของ ซี เอ ที แอล ด้วย แล้วก็เป็นประเภทแบบ เอ็น เอ็ม ซี นะครับ ความจุ หกสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์ ชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยวิ่งได้ระยะทาง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร อันนี้ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะ ตัวรถเนี่ยยาวประมาณ สี่จุดแปด เมตร นิดๆ ระยะฐานล้อ สองจุดเก้า เมตร ก็พอๆกับ บี วาย ดี Seal เลยนะครับ และเขาบอกว่ารถของเขาเนี่ยเป็นแบบ fastback นะ ไม่ใช่แบบซีดานแบบดั้งเดิมนะ นี่หลังคาจะท้ายลาดแบบนี้ครับ ส่วน onboard charger ตรงนี้ ดี ซี รองรับได้ถึง แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ ส่วน เอ ซี กระแสสลับรับได้ เจ็ด กิโลวัตต์ครับ แล้วคันนี้เนี่ยที่มารีวิวเป็นครั้งแรกเลยกับรุ่นพวงมาลัยขวานี่สอดคล้องกันไปใช่ไหมพอทำรถพวงมาลัยขวา หัวชาร์จก็มาเป็นแบบ ซี ซี เอส Combo ทู ตามหลักสากลตามหลักที่ประเทศไทยใช้เลย แล้วก็เป็นรถพวงมาลัยขวาครั้งแรกที่มาให้เราได้สัมผัสกันด้วยครับ ตัวถังเนี่ยมีให้เลือก ห้า สีนะครับ อันนี้เราอยู่กับสีเขียวนะ แล้วก็ยังมีสีขาว สีเทา สีดำ แล้วก็สีน้ำเงินด้วย แล้วคันนี้ครับ สีเขียวภายนอกสีดำเดินด้ายตะเข็บเขียวด้วย แล้วก็ยังมีภายในสีขาวให้เลือกด้วยนะครับ นี่ภายในเข้ามานั่งแบบนี้ครับ พวงมาลัยท้ายตัดดูทันสมัยดีทีเดียว แต่เมื่อสักครู่ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ตัวหน้าจอ สิบ สี่จุดหก นิ้วเนี่ยพอผมเข้ามานั่งปุ๊บเนี่ยนะครับหน้าจอเขาจะเอียงเข้ามานะครับเพื่อให้คนขับเห็นข้อมูลต่างๆชัดเจนเขาก็มีตัวกล้องอยู่คอยตรวจจับอยู่นะครับคนขับเข้ามานั่งปุ๊บระบบนี้ทำงานเลยเอียงเข้ามาหาคนขับแต่จริงๆมันจะปล่อยให้ตรงก็ได้หรือจะให้เอียงกลับไป หาคนนั่งก็ได้นะครับด้านหน้านี่เลือกได้หมดหรือจะออโต้ออโต้นะครับทำได้ตรงนี้นะฮะนี่เป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะทุกคนนี่ดูจะเอาเอียงมากเอียงน้อยไหนเอาตรงกลางสิ นี่ดูครับลูกเล่นของแบรนด์จีนเขาแล้วอีกหนึ่งลูกเล่นที่ยังไม่เห็นใครให้มาเหมือนกันครับตัวลำโพงนะครับขับเสียงรวมๆกันเนี่ยภายในห้องโดยสารเนี่ยให้มาถึงสิบสี่ตัวนะแล้วในจำนวนเนี่ยครับมีสองตัวติดมากับหมอนรองศีรษะนี่เลยครับฟังอยู่ตรงนี้เลยครับให้มาสองตัวเลยนะแล้วเราสามารถเลือกโหมดนะให้มันดังเฉพาะลำโพงสองตัวนี้ก็ได้นะครับคนอื่นจะฟังอย่างอื่นอะไรก็ว่าไปแต่เราอยากจะสุนทรีส่วนตัวเนี่ยขับเสียงออกมาจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเหมือนกับเป็นเทคโนโลยีที่โซนี่เขาใช้นะครับที่เขาประกาศเปิดตัวออกมาก่อนหน้านี้เรื่องของตำแหน่งลำโพงอะไรต่างๆก็แค่จะบอกว่านอกจากลำโพงสิบสี่ตัวภายในห้องโดยสารขับเสียงพงเสียงเพลงตำแหน่งอะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับใช้ซัพพลายเออร์ของ Sony นะครับยังมีลำโพงอีกหนึ่งตัวนะครับไว้กระจายเสียงด้านหน้ารถแน่นอนว่ารองรับระบบ Pedestrian คอยเตือนคนเดินถนนถ้าเราขับความเร็วต่ำนะครับเพราะว่ารถ อี วี มันเงียบมากแต่อีกฟังก์ชันที่เสริมเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นเพลงแบบจริงจังดังเข้ามานะครับดังมากๆด้วยแล้วก็ชุดไฟหน้าเนี่ยปรับลำสงลำแสงวุบวับวุบวับได้คล้ายๆฟังก์ชันรถแห่อะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วก็หน้าจอแสดงผลหลังพวงมาลัยขนาด สิบจุดสอง นิ้วมี Head Up Display มาด้วยครับแสดงผลโชว์บนกระจกบังลมหน้าเนี่ยก็โชว์ได้ทั้งเรื่องของ Navigator Navigation System เรื่องของ Detect รถคันหน้า Detect คนนะครับเรื่องระบบความปลอดภัยอะไรต่างๆเนี่ยเป็นการแสดงผลที่ชัดเจนแล้วก็จริงจังมากนะครับถ้าดูจากการสั่งงานตรงหน้าจอ สิบสี่ นิ้วตรงนี้นะครับนี่ที่ผมบอกเอียงไปเอียงมานั่นเรื่องนึงนะครับยังมีระบบการสั่งงานด้วยเสียงเนี่ยขึ้นมานี่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะแต่เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเขาทำอะไรได้บ้าง Hi Deepal
What would you like to do?
นี่เจ้านายจะให้ผมสั่งทำอะไรครับเดี๋ยวลองฟังก์ชันง่ายๆก่อนนะฮะ close window นี่
Okay. This function does not support voice commands at the moment.
ปิดให้เลยแบบนี้ครับ นี่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะแค่จะบอกว่ามันสั่งงานง่ายมากภาษาอังกฤษนะครับ accent กระจอกกระจอกแบบผมนี่คุยกับรถรู้เรื่องนะฟังก์ชันง่ายๆเนี่ยอย่างเปิดปิดกระจกเนี่ยใช้ได้เลยแล้วเขาก็ดูครับผมนั่งฝั่งคนขับฉะนั้นเวลาผมสั่งให้เปิดปิดกระจกเนี่ยมันก็ควรเป็นกระจกฝั่งคนขับนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูอีกที Hi Deepal
Right here.
Open window <laughs> เอาฟังก์ชันง่ายๆแบบนี้ครับ
Okay, I'll turn it on.
Thank you แล้วก็เด่นๆมากับหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับนี่ช่องเก็บของตรงกลางอู้ใหญ่และลึกมากนะครับ ตามสไตล์รถ อี วี นะ Double Deck สองชั้น วางของวางกระเป๋าได้ ด้านบนนี่วางแก้วน้ำสองใบได้ Wireless Charger ชาร์จได้หนึ่งตำแหน่ง ก็มาล้ำๆแบบนี้ครับ รถจีนยุคใหม่ ก็มาช่วยทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นนะครับ ทั้งเรื่องของ Infotainment ความบันเทิง อารมณ์ในการขับขี่ต่างๆ แสงไฟ Ambient Light แล้วก็รวมถึงระบบความปลอดภัยต่างๆครับ พูดถึงระบบความปลอดภัยของรถคันนี้นะ ก็ให้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Around View Monitor มารอบคันเลยนะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ถุงลมด้านข้างนะครับ แล้วก็ม่านถุงลมรวม หก จุดเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยอัจฉริยะต่างๆนะครับ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเตือนช่วยเบรกด้านหน้า ระบบเตือนระบบควบคุมให้รถอยู่ในช่องทางการวิ่ง ซึ่งต่างๆเหล่านี้ครับเราก็มากดเลือกกดปิดกดเปิด หรือให้เขาตอบสนองการทำงานระดับเข้มข้น ระดับน้อย ระดับมากอะไรยังไงนะครับ เลือกได้ตรงหน้าจอ สิบสี่จุดหก นิ้วตรงนี้ครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับไฟ แอล อี ดี เป็นแนวยาว และย้ำอีกทีครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถแบบ fastback นะ เพราะอะไรครับนี่บานประตูเปิดไปเต็มๆแบบนี้นะ แล้วมองถึงพวงมาลัยได้ มองถึงหน้าจอได้นะครับ ถ้าอยากได้ความอเนกประสงค์แบบ fastback นะครับ คันนี้ให้มากกว่าดูครับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ เต็มๆแบบนี้ เบาะนั่งแถวสองก็พับลงได้นะ เดี๋ยวผมพับให้ดูฮะ นี่เพิ่มพื้นที่มาแบบนี้เลยครับ วางสิ่งของยาวๆได้นะ นี่คือความอเนกประสงค์ของ deepal แอล ศูนย์ เจ็ด ครับ นอกจากตัวเก๋งสไตล์ Fastback นะครับ deepal แอล ศูนย์ เจ็ด แล้วยังมีนี่เลยครับ เอส ยู วี นะครับ deepal เอส ศูนย์ เจ็ด ก็พัฒนาบนพื้นฐานเดียวกัน มอเตอร์ตัวเดียวขับเคลื่อนล้อหลังเหมือนกัน แล้วนี่ดูมาใหญ่ๆแบบนี้ มองด้านข้างนี่คล้ายๆ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ เลยนะฮะ ตัวล้ออลอยนี่นะครับ คันนี้ใช้ขนาด ยี่สิบ นิ้ว แต่ถ้าเป็นตัว deepal แอล ศูนย์ เจ็ด เนี่ยมากับล้ออลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ชุดไฟมาล้ำๆแบบนี้ครับ Daytime Running Light เป็นชุดไฟ แอล อี ดี นะครับ อันนี้ควบคุมลำแสงด้วยโปรเจคเตอร์เลนส์ด้วยซ้ำนะครับ ก็ตัวรถเนี่ยอย่างที่เรียนครับ พัฒนาบนแพลตฟอร์มเดียวกันกับตัว Fastback อะ deepal แอล ศูนย์ เจ็ด นะครับ แต่พอเป็น เอส ยู วี ด้วยขนาดอะไรก็ดีนะครับ แล้วก็มอเตอร์ขับเคลื่อนเนี่ยจริงๆก็ให้กำลังเท่ากันนะ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร มอเตอร์ตัวเดียวขับเคลื่อนล้อหลัง ชุดแพ็คแบตเตอรี่เท่ากันครับ หกสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งวิ่งได้ระยะทาง สี่ร้ ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร แค่ดูภายนอกดูสเปคอะไรต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าให้มาเกินคาดนะครับสำหรับ deepal เอส ศูนย์ เจ็ด เปิดประตูบานท้ายขึ้นมาครับ ดูความอเนกประสงค์กันหน่อย นี่ด้านท้ายพื้นที่ก็เหลือประมาณนี้นะครับ ก็ความจุรวมๆเนี่ย สี่ร้อยสามสิบห้า ลิตรนะ ถ้ายังไม่พับเบาะนั่งแถวสองลง ถ้าการเปิดตัวช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนเนี่ยครับ ต้องบอกว่าเป็น Compact เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่มีคู่แข่งเต็มๆนะ ถ้าพูดถึง อี วี จีนด้วยกันนะครับ ไม่นับพวกแบรนด์ยุโรปนะ ฉะนั้นถ้าเปิดราคาขายมาดีๆเนี่ย ผมว่าได้ยอดขายพอสมควรเลยสำหรับ deepal เอส ศูนย์ เจ็ด คันนี้นะครับ ไอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างครับ โอ้โห ภายในครับ รถยุโรปก็รถยุโรปนะครับ เจอฉางอัน เจอรถจีนเข้าไปนี่โห สีสันสุดยอด วัสดุงานประกอบนะครับ ต้องบอกว่าเนียบเนียนเลย และคันนี้นะ ภายในออกแนวสีส้มพาสเทลนะ ดูอบอุ่นดีครับ แล้วสิ่งที่โดดเด่นนะครับ หน้าจอกลางขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว เอียงเข้าหาคนขับ เอียงเข้าหาคนนั่งควบคุมได้นะ แต่ขนาดเนี่ยใหญ่กว่าตัว Fastback นะ แอล ศูนย์ เจ็ด ครับ นี่เอียงๆแบบนี้ แล้วก็หลังคา Panoramic Glass Roof เนี่ย คันนี้มีเฉดมาให้ด้วยนะครับ ควบคุมการเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านี่ กดตรงนี้ปิดได้เปิดได้นะครับ มาเต็มๆบานแบบนี้นะฮะ ตัวเบาะนั่งมีรูระบายอากาศช่วยเป่าลมด้วยนะครับ ควบคุมการปรับตำแหน่งด้วยระบบไฟฟ้า มี Memory Seat มี Welcome Seat นะครับ เปิดประตูมาตัวเบาะเลื่อนถอยหลังไปให้ เพื่อเราเข้ามานั่งได้สะดวกสบาย อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ใส่มาให้ในตัว เอส ยู วี คันนี้ แล้วพอมานั่งเป็นผู้โดยสารด้านหลังนะครับ หลังคาแก้ว panoramic มาเต็มๆบานแบบนี้ ช่วยให้ห้องโดยสารดูโปร่งโล่งมากขึ้นนะครับ ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ เลือกควบคุมอุณหภูมิระดับพัดลมได้ แล้วก็เลือกเปิดปิดเฉดได้จากตำแหน่งตรงนี้ฮะนี่ฮะ มีปุ่มตรงนี้เป็นระบบสัมผัสนะครับ แล้วก็มีปุ่มให้เลือกนะครับ เลื่อนเบาะนั่งด้านหน้าด้านซ้ายนี่นะครับ กรณีที่ต้องการพื้นที่เยอะๆ เราก็สั่งงานตรงนี้เองได้เลยนะครับ เออ นั่งแล้วก็ดูดีดูดี แล้วก็พื้นห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ flat floor เลยนะฮะ เรียบๆไปเลยครับ อันนี้ ไม่มีอุโมงค์มาเกะกะเท้านะครับ ก็ทำให้เรายืดแข้งยืดขาได้สะดวกสบายมากขึ้น Compact เอส ยู วี ห้า ที่นั่งนะครับ ด้านหลังเนี่ยนั่งได้สามคนนะครับ หนึ่ง สอง สาม มีเข็มขัดนิรภัยมาให้ แต่ถ้าจะนั่งสองคนนะครับ แล้วก็มีที่เท้าแขนตรงกลาง เฮ้ยมาแบบนี้ ตรงที่เท้าแขนตรงที่วางแก้วนี่ยังมากับวัสดุ piano black เลยนะครับ ใส่ใจในรายละเอียดมากๆ ก็ดูหรูหราดีครับ เป็นชิ้นงานที่ดูมี value ครับ วางแก้วน้ำได้ เสียบโทรศัพท์มือถือตรงนี้ได้ เท้าแขนแบบนี้ได้ครับ โอ้โห สุดท้ายอยู่ที่ราคาแล้วครับสำหรับ Compact เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ deepal เอส ศูนย์ เจ็ด หรือว่า เอส ศูนย์ เจ็ด เนี่ยนะครับ ถ้าเปิดราคาดีๆเนี่ยถือเป็น game changer ในตลาด อี วี ได้เลยจากฟังก์ชัน ออปชันนะครับ ประสิทธิผลเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้า เรื่องของสเปคชุดแพ็คแบตเตอรี่นะครับ ยังไม่มีคู่แข่งตรงๆ เต็มๆนะครับ ถ้าเป็นแบรนด์จีนแบรนด์ อี วี ด้วยกันเองนะฮะอยู่ที่ราคานะครับว่าฉางอันเขาจะใจถึงขนาดไหน สอง รุ่นครับ เปิดตัวทำตลาดในไทย เอส ยู วี คันนี้ แล้วก็ตัวรถ Fastback อย่าง deepal L ศูนย์ เจ็ด